โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO อีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนเห็นชุดของผมแล้วก็น่าจะเดาออกนะครับ ว่าผมจะมารีวิวอะไรให้ทุกคนดูนะครับผม ใช่แล้วครับ ทุกคนก็เดากันถูกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตระกูลของคาคารอตนะครับ เฮ้ยไม่ใช่นะครับ ทุกคนคาคารอตนั่นมันโงกุลนะครับ ผมนี่งงเลยนะครับ ว่าโงกุลมายังไงนะครับผมนี่มั่วยิ่งทำคลิปมากยิ่งมั่วนะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวของคาคาชินะครับผมตระกูลที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ทุกคนนี่นะครับตระกูลนี้นะครับจะชื่อ Saberu นะครับ โอกาสออกอยู่ที่ 1/140 นะครับ ทุกคน โอเคครับ ทุกคนต่อมาเราก็จะมาดูรีวิวกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ดูกันที่หน้าตาของโหมดแล้วก็ stat กันก่อนเลยนะครับ ผมจะเปิดโหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ตอนเปิดโหมดนะครับ ก็จะมีการเบิกเนตรขึ้นมาด้วยนะครับผมนี่นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ตรงตาของเขานะครับ จะมีคามุยสีฟ้านะครับผมถือว่าเท่มากเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูกันที่ stat กันนะครับผม stat นะครับ จะบวกจักระอยู่ที่ 2,600 นิน 2,300 หมัด 2,700 แล้วก็เลือด 2,600 นะครับผม โอเคครับทุกคนต่อมาแล้วก็มาดูในเรื่องของ skill กันก่อนเลยนะครับผมกด M ขึ้นมานะครับ นี่นะครับผม skill แรกนะครับจะชื่อ Hidden Apply นะครับผม ใช้จักระอยู่ที่ 3,000 นะครับ แล้วก็ cooldown 10 วินะครับผมต่อมาก็มาดูกันที่ skill ที่ 2 นะครับ skill ที่ 2จะชื่อ Shock Cone นะครับผม ใช้จักระอยู่ที่ 25,000 นะครับ แล้วก็ cooldown 30 วินะครับ ต่อมา skill ที่ 3 นะครับ skill ที่ 3 ชื่อ Dimension Counter นะครับผมใช้จักระอยู่ที่ 12,000 นะครับ แล้วก็ cooldown 15 วินะครับ เราก็จะมาดูกันที่ skill Q กันก่อนเลยนะครับ ทุกคน skill Q นะครับ ก็เป็นการทุบธรรมดานะครับผมไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แล้วก็ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill ของโหมดกันนะครับผม skill C นะครับ skill C นะครับจะเป็นการกดหัวศัตรูลงพื้นนะครับ จะกดได้สูงสุดอยู่ที่ 2 คนนะครับผม ต่อมาแล้วก็มาดูกันที่ skill V นะครับ skill V นะครับจะเป็นการปาสายฟ้าไปหาศัตรูแล้วก็ warp ไปข้างหลังศัตรูนะครับผม skill B นะครับ skill B ก็จะเป็นการสร้างร่างโคลนนะครับผมไปโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็ศัตรูจะติด mini stun นะครับ skill ที่3นะครับก็จะเป็นการดึงศัตรูเข้าไปอยู่ในคามุยนะครับผมจะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับเมื่อเรากดนะครับถ้าศัตรูตีเรานะครับศัตรูก็จะ warp ไปอยู่ในคามุยนะครับผมประมาณเสี้ยววิหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับว่าตอนที่เขาโดนคาถานี้แล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับหน้าจอของผู้ต่อสู้ของเรานะครับผมโอเคครับทุกคนผมก็จะมาใช้ skill ให้ทุกคนดูกันอีกรอบหนึ่งชัดๆนะครับผมเริ่มกันที่ skill C กันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ skill C ก็จะเป็นการกดหัวศัตรูลงพื้นแบบนี้นะครับแล้วก็ skill V นะครับ skill V ก็จะเป็นการ warp ไปข้างหลังศัตรูนะครับผม แล้วก็ skill B นะครับ skill B จะเป็นการสร้างร่างโคลนขึ้นมานะครับแล้วก็ไปโจมตีศัตรูนะครับศัตรูก็จะติด mini stun แบบนี้เลยนะครับทุกคนต่อมาแล้วก็จะมาดูกันที่ skill N กันนะครับผม นี่นะครับ skill N นะครับผมลืมบอกไปนะครับว่าถ้ายืนกัน 2-3 คนนะครับหรืออาจจะเยอะกว่านี้นะครับผมถ้ามีคนใดคนหนึ่งกดตีตอนเราเปิดเคาน์เตอร์นะครับเขาก็จะทำการดูดเข้าไปในคามุยทั้งหมดเลยนะครับคนที่อยู่แถวนั้นนะครับก็จะโดนไปด้วยนะครับ และนี่นะครับก็คือหน้าตาของคนที่โดนคามุยนะครับผมโอเคครับทุกคนรีวิวตระกูลของคาคาชิก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ